สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงนะครับตำรับยาผงยาวาสนาจินดามณีนั่นเองนะครับตำรับยานี้นะครับนะครับเป็นตำรับที่มาตั้งแต่สมัยพระนเรศวรนะครับ ออกรบเนี่ยมหาเถรคันฉ่องนะครับ ก็ยังต้องทำตำรับยานี้นะครับ ให้ติดตัวเข้าป่า เวลาออกศึกเวลาเดินทัพนะครับนะเพราะว่านอกจาก ในตัวในในตัวยานะครับ จะมีพุทธคุณแล้วนะครับ ยังสามารถรักษาโรคทั่วไปได้ด้วยนะครับนะฮะการเจ็บการป่วยไม่สบายนะครับ ถ้าเปรียบสมัยนี้นะครับเขาก็จะเรียกกันยาลูกกลอนนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาทำมาจากสมุนไพรนะครับ ยาลูกกลอนเนี่ยอาจจะมีพวกสารอื่นๆนะครับ แต่อย่างเงี้ยเป็นตัวยาทั้งหมดนะครับ ก็คือที่ผมเอามาให้ดูวันนี้จะมีอยู่ สองหลวงพ่อนะครับสองยุค นั่นก็คือยุคปู่บุญเนี่ยเราไม่สามารถจะหา ตัวเม็ดยามาได้นะครับ เพราะว่าหายากมากๆ ถ้าย้อนกลับไปนะครับ ตามที่คนเฒ่าคนแก่นะครับ แถววัดกลางบางแก้วเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกปู่บุญนะครับ สร้างผงยาไม่เยอะนะครับ สร้างสองครั้งเท่านั้นเองนะครับ ประมาณปีสองสี่กว่านะครับ สองสี่หกศูนย์อะไรประมาณนี้ สร้างสองครั้งนะครับ ที่เราจะได้สามารถเก็บสะสมหรือเอาไว้ห้อยคอกันเนี่ย ก็จะเป็นยุคหลวงปู่เพิ่มกับหลวงปู่เจือนะครับ สตอรี่เนี่ยอาจารย์สุทนนะครับนะฮะบรรณาธิการหนังสือลานโพท่านเป็นใครนะครับ ท่านเป็นคนที่สร้างเจ้าสัวรุ่นสองนั่นเองนะครับ และที่สำคัญคือ ยายของท่านนะครับนะที่ต้องเอ่ยชื่อท่านเนี่ยเพราะว่ายายของท่านเนี่ยเป็นโยมอุปถาก ของหลวงปู่บุญ นะครับนะก็เลยมีสตอรี่ต่างๆเนี่ยที่เล่ามาถึง คนรุ่นหลังให้ได้ฟังกันนะครับ พอเราเล่าเท้าความไปถึงยายของอาจารย์สุทนนะครับ ก็จะต้องได้ยินอีกชื่อหนึ่งก็คือลุงทรงนะครับ ลุงทรงเป็นลูกชายคนโตของยายนะฮะด้วยความที่คุณยายนะครับ ดูแลอุปถากวัดนี้มาแล้วก็ปู่บุญนะครับ ก็เลยให้ลูกชายบวชใกล้ชิดปู่บุญไว้นะครับนะฮะแล้วก็สั่งเสียไว้ว่าบวชจนกว่าปู่บุญจะมรณภาพนะ ถึงจะให้สึกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประสบการณ์เรื่องวัตถุมงคลต่างๆ ก็จะอยู่ที่ลุงทรงเยอะเหมือนกันนะครับ และอาจารย์เขายังเล่าต่อว่าตอนเด็กพอยายท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับนะฮะนะครับเขาก็เตรียมจะรดน้ำศพปรากฏว่าลุงทรงเนี่ยมาถึงบ้านนะครับ ก็มีโถแก้วอยู่ใบหนึ่งนะครับ โถแก้วนะผมไม่ไม่ทราบขนาดนะครับ แต่เป็นโถแก้วนะครับ แล้วก็พอมาเจอหลานเนี่ยหรือคุณสุทนนะครับนะฮะก็เลยบอกว่าให้หลานเนี่ยไปหาฝาเขาเรียกว่าฝาฝาหม้อดินนะครับมา พอไปหาฝาหม้อมานะครับลุงทรงก็เอาเม็ดยานะครับ ของหลวงปู่บุญนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่เพิ่มกับหลวงปู่เจือนะ ของปู่บุญมาฝนมาฝนอย่างนี้ โชคดีนะครับ ผม เนี่ยครับผมมีฝาหม้อพอดีนะครับ เนี่ยลักษณะการทำเขาเขาทำอย่างนี้เขาหยิบมาอย่างนี้แล้วเขาก็มาฝน เขามาฝนนะครับ แล้วเขาก็เอาน้ำมะนาวหยอดนะครับ เอาน้ำอุ่นหยอด จากนั้นนะครับเขาก็เอาผงยาที่เป็นน้ำเนี่ยได้นิดเดียวได้ไม่เยอะนะครับ ไป เอาไปใส่ปากนะครับ ยายที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำท่าบีบนวดนะครับ บีบนวดตัวแกยังนุ่มอยู่นะครับ คุณยายเนี่ยนะครับ บีบนวดไปนะครับ แล้วก็เอายาเนี่ยเขาเรียกว่าลินใส่ปากนะครับ ปรากฏว่านะครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ยายที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อยู่ดีๆฟื้นกลับมา ก็เป็นที่ฮือฮากันนะครับ เป็นที่เล่าขานกันว่าโอ้โหยาจินดามณีเนี่ยสามารถทำให้คนตายแล้วฟื้นได้นะครับ ถ้าไปอ่านในประวัติทั่วๆไปจะได้ยินนี้เขาบอกว่า เอ่อคนแม้กระทั่งคนตายยังสามารถฟื้นมาสั่งเสียได้ อันเนี้ยเป็นเรื่องราวของ ของลุงทรงนะครับ ที่เอาเม็ดยาจินดามณีของปู่บุญเนี่ยมาฝนให้ทาน นะครับ นี่ก็คือปาฏิหาริย์หนึ่งเรื่องนะครับของที่เขาบอกว่าคนตายเนี่ย โดนยาจินดามณีไปเนี่ยยังฟื้นกลับมาสั่งเสียได้นะครับนะแต่จริงๆเรื่องจริงอาจเขาอาจจะเป็นลมไปหรือเปล่า หรือว่าอาจจะหลับลึกหรืออะไรอะไรสักอย่างเนี่ยนะเราก็ไม่ทราบได้นะครับนะแต่ก็นะเป็นตำนานเล่าขานกันนะครับ เพราะว่าตัวเม็ดยาเนี่ย นะนอกจากมีพุทธคุณการปลุกเสกแล้วนะครับ ก็ยังมีเครื่องยาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นว่านกฤษณา เกสรบัวหลวง ดอกผักคาดนะครับ เกสรบุษบัน เปราะหอมนะครับกำยานหรือว่าโกฐสอนั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการที่เขา นำมาปั้นเป็นลูกเนี่ย นะครับ ก็ ใช้ตัวประสานเป็นน้ำผึ้งรวงนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแยกให้ดูระหว่างปู่เพิ่มนะครับกับปู่เจือ พอเราแยกยุคนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเราไปเจอเก่ากว่านี้ นะฮะก็จะเป็นปู่บุญแล้วครับนะฮะปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วนะครับตำรับนี้มีมาตั้งแต่ยุคอยุธยานะครับ อยุธยาใช้กันมานานนะครับแล้วก็มีการสร้างพระนะครับ กดเป็นพิมพ์พระนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นเม็ดยาเพียวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องแยกกันให้ดูว่าระหว่างปู่เพิ่มกับปู่เจือเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะฮะพอเราแยกสองยุคนี้ได้นะครับ เก่ากว่านี้ก็จะเป็นปู่บุญวัดกลางแล้วครับ ในนี้นะครับมีลูกอมหลวงปู่เจือกับหลวงปู่เพิ่มนะครับนะฮะพอทราบไหมครับว่า ลูกไหนเป็นของปู่เจือ ลูกไหนเป็นของปู่เพิ่มนะครับ ผมจะใบ้ให้ว่า หลวงปู่เพิ่มเนี่ย มีอยู่สามเม็ด นะครับหลวงปู่เจือมีอยู่สองเม็ด นะครับนะฮะให้ดูทางกายภาพด้านนอกก่อนนะครับ นะ อ่ะโอเคนะครับนะหลวงปู่เจือก็คือนี่ครับเม็ดนี้ครับหนึ่ง สองนะครับสองเม็ดนี้ ส่วนอีกสามเม็ดนะครับ อันนี้เป็นของหลวงปู่เพิ่มนะครับ ถามว่าถ้าเวลาเขาไปทำเป็นพระนะครับ หรือเราไปเจอผงยาเนี่ยเราแยกยังไงนะครับ ก็คือแยกตาม ลักษณะการทำเม็ดยาเลยนะครับ อาจจะมีผงเพิ่มอะไรเพิ่มนะครับ แต่ให้ดูลักษณะ การผสมนะครับ ความหยาบความละเอียดของตัวเม็ดยานะครับ ว่าตอนทำเนี่ยลักษณะไหนเป็นของใครนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องดูของหลวงปู่เพิ่มก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับนะฮะเม็ดยาก็คือตัวยานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราส่องไปเราจะเห็นว่านยาต่างๆ เกสรต่างๆ เราจะมีตัวประสานนะก็คือน้ำผึ้งรวงนั่นเองนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าฉ่ำๆนะครับ แต่ว่าตรงไหนที่เก่าเนี่ยเขาก็จะแข็งรัดตัวเหมือนกันนะครับ คล้ายๆพระผงทั่วไป นะครับ เราจะเห็น เราจะเห็นว่าเขารัดตัวแล้วก็เวลาส่องเข้าไปจะเจอมวลสารก็คือตัวเกสรตัวยานั่นเองนะครับ อันนี้ของหลวงปู่เพิ่ม เดี๋ยวลองเอาสักสองสามเม็ดมาวางเทียบกันว่าจริงไหมนะครับ ลักษณะเขาก็จะเหมือนกัน ขออนุญาตนะครับ เม็ดยาค่อนข้างเล็ก แต่ว่า character เขาเหมือนกันเลยนะครับ อ่า นี่คือเวลาส่องเข้าไปนะครับ ก็จะเจอตัวยาตัวเกสร นี่คือยุคของหลวงปู่เพิ่มนะครับ จะสังเกตว่าตัวตัวยาเขาเซตตัวรัดตัวแล้วนะครับ นะก็ลักษณะการตำยาก็จะละเอียด นะครับ ก็เนื้อละเอียด นะแต่บางบางส่วนบางตรงก็จะมีการยุบย่นนะครับ ปกติของตำรับการทำพระผงนะครับ นะเนื้อเขาจะละเอียดออกสีเข้มนะครับ ออกสีเข้ม แล้วก็มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นยา นะครับ เม็ดยาเนี่ยเขาบอกว่าคนไหนดวงตกนะครับนะดวงไม่ดี หรือว่ารู้สึกหมองๆ รู้สึกโดนคุณไสยหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเอาเม็ดยาไปใช้นะครับ เอาไปทาน หรือว่า เอาไปห้อยใช้นะครับ ก็จะสามารถพลิกดวงชะตาได้นะครับ ปู่เจือวัดกลางนะครับ นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ เม็ดยาเนี่ยลักษณะการทำเขาจะหยาบกว่า แล้วก็ความเก่าความสดเนี่ยยังยังมีเยอะกว่านะครับ นะแต่พอส่องลงไปนะครับ ก็จะเห็นตัวเกสรต่างๆนะครับ จะเห็นตัวเกสรนะครับ ผงยาเนี่ยจริงๆแล้วดูไม่ยาก แต่ที่เราไปเจอกันจะไปเจอแบบ ตัวเนื้อแน่นๆนะครับ ของปลอมนะครับ ของปลอม แต่จริงๆแล้วนะครับ จินตนาการเลยว่า เม็ดยาจินดามณีก็คือเม็ดยาจริงๆนะครับ ชื่อก็ตรงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยส่องลงไป ก็ต้องเจอเกสรนะครับนะเราอาจจะระบุไม่ได้หรอกครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ส่องไปเนี่ยให้รู้สึกว่าเราดูเกสร เกสรดอกไม้ เกสรตัวยานะครับนะส่องลงไปก็จะเจอแบบนี้ แล้วลักษณะเขาเนี่ยประสานด้วยน้ำผึ้งนะครับ เป็นตัวยึดเหนี่ยวนะครับ ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็จะเป็นกาวลาเท็กซ์อะไรเงี้ยครับ แต่อย่างเงี้ยเขาเป็นวัสดุธรรมชาติ วัสดุอินทรีย์นะครับ จากธรรมชาตินะครับ ส่องไปก็จะเจอ มวลสาร เจอเกสรนะครับนะของปู่เจือก็จะเหมือนกันทั้งสองเม็ดนะครับ นะอาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ลักษณะลูกเนี่ยเขาจะไม่กลมนะครับ เพราะว่าเป็นการปั้นมือนะครับ ถ้าดูดีๆจะเห็นลายนิ้วมือ แล้วถ้าเป็นพระนะครับจะดูอย่างไรนะครับ พระเนี่ยจริงๆเนื้อหาก็ไม่ต่างจากตัวเม็ดยานะครับ แต่อาจจะมีตัวผงเพิ่มนะผงพุทธคุณ นะครับนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราส่องเม็ดยาเราจะต้องเห็นตัวยา อันนี้สำคัญ นะครับ ส่องเม็ดยาต้องเห็นตัวยานะครับ แล้วเราถึงจะแยกยุคนะครับ จะสังเกตว่าของหลวงปู่ของหลวงปู่เพิ่มกับหลวงปู่เจือเนี่ย ความเก่าก็จะต่างกันนะครับ ความสด ความละเอียดจะแตกต่างกัน เนี่ยครับ อ่าของหลวงปู่เจือเนี่ยจะหยาบๆนะครับ จะเขาเรียกว่ายังฟูๆอยู่นะครับ นะก็เป็นลักษณะการผสมด้วยครับนะฮะตำละเอียดตำไม่ละเอียดนะครับนะฮะแต่หลวงปู่เจือจะประมาณนี้นะครับของหลวงปู่เพิ่มนะครับ ก็จะรู้สึกว่ารัดตัวแน่นตัวนะครับ แต่ส่องไปก็เจอตัวยาเหมือนกัน นะครับ นะฮะนี่คือแยกกันง่ายๆนะครับของ ของสองยุคนะครับ ปู่เพิ่มกับปู่เจือนะครับนะฮะแยกไม่ยากนะครับนะฮะถ้าเจอลักษณะนี้นะครับ หลวงปู่เจือนะครับถ้าเจอแบบว่ารัดตัวเซ็ตตัวนะครับเม็ดยาละเอียดละเอียดนะครับปู่เพิ่มนะครับเม็ดยาดูไม่ยากและที่สำคัญนะครับที่สำคัญ ตัวยาเนี่ยเขาจะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นยาถามว่ากลิ่นเป็นแบบไหนนะครับ เป็นกลิ่นสมุนไพรกลิ่นเหมือนยาหอมนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะดูเม็ดยาเป็นนะครับคนจะซื้อเป็นนะครับ ต้อง มีของจริงไว้สักเม็ดหนึ่งจะปู่เพิ่มก็ได้ปู่เจือก็ได้นะครับแต่คุณจะต้องมีไว้นะครับส่วนปู่บุญเนี่ย จะเก่ากว่านี้จะเก่ากว่าปู่เพิ่มนะครับ นะอย่างนี้ก็ไล่ยุคมานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูสองยุคนี้ได้นะครับเจอเก่ากว่า นั่นก็คือหลวงปู่บุญแต่บอกก่อนนะครับว่าของหลวงปู่บุญเนี่ยสร้างน้อยมากนะครับมีการสร้างทั้งพระทั้งเม็ดยานะครับนะตอนนี้แยกเบื้องต้นให้ดูนะครับ character ของเขาคือ ส่องลงไปนะครับเจอตัวยา ลักษณะตัวประสาน นะครับนะแล้วก็ความละเอียดความหยาบเนี่ย ก็แยกกันระหว่างปู่เจือกับปู่เพิ่มนะครับผม นะครับนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะศึกษาเม็ดยาจินดามณีนะครับยาชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่ายาวาสนาจินดามณีนะครับมีมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณนะครับนะฮะใช้ทั้งติดตัวมีพุทธคุณนะครับกลับดวงแก้ดวงได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาเจ็บป่วยไข้เนี่ยนะครับสมัยโบราณเขากินกันจริงๆนะครับนะฮะเขากินกันจริงๆเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นสมุนไพรเป็นตัวยาก็เปรียบเสมือนยาสมุนไพรยาลูกกลอนนั่นเองนะครับอันนี้เราก็แยกยุคให้ดูแล้วระหว่างปู่เพิ่มกับปู่เจือ นะครับไว้โอกาสหน้าถ้ามีปู่บุญนะครับปู่บุญวัดกลางเนี่ย จะนำมาถ่ายเทียบให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะฮะคาดว่าพี่ๆจะดูคร่าวๆ แยกของแท้กับของเก๊ออกนะครับนะของเก๊ก็จะแน่นๆนะครับไม่มีตัวยาไม่มีอะไรเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเม็ดยาจินดามณีจะมีกลิ่นเฉพาะตัว อยากรู้ ต้องมีไว้สักเม็ดหนึ่งนะครับ นะฮะเอาไว้ลองดมกลิ่นดูนะครับสังเกตเลยคนที่ไหนเซียนๆนะครับนะฮะหยิบเม็ดยามาหรือหยิบพระผงยามาเนี่ยดมก่อนเลยนะครับเขาจะมีกลิ่นของเขานะครับจะไม่เหมือนยาอื่นนะครับนะคลิปนี้จากลาไปเพียงเท่านี้ครับนะฮะขอให้มีความสุขกับการสะสมพระนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ